ปัญหาหมอกควันหรือฝุ่น PM 2.5 เป็นปัญหาใหม่และเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทย แต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี้แท้ที่จริงก็มาจากฝีมือของมนุษย์นั่นเอง เมื่อปัญหาเหล่านี้มีสาเหตุมาจากฝีมือของมนุษย์ ก็มนุษย์นั่นแหละที่จะมาร่วมกันแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นอาตมาภาพขอเจริญพรเชิญเราทั้งหลาย ให้ตระหนักรู้ว่าปัญหาฝุ่นมลพิษ ปัญหา PM 2.5 เป็นภัยคุกคามชนิดหนึ่ง ที่จะไม่เกิดขึ้นกับภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งของไทย แต่ว่ามันสามารถเกิดขึ้นทั่วทุกภูมิภาคก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหาเราทุกคนนั่นแหละ ต้องมาร่วมแรงร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อแก้ปัญหานี้ร่วมกัน อย่างน้อยที่สุดต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา อย่าปล่อยให้ใครมาเผาป่า ไม่ว่าจะโดยพลการหรือไม่ว่าจะโดยตั้งใจก็ตาม เพราะว่าไม่ว่าจะทำแบบไหนก็ตาม มันมีโอกาสทั้งนั้นแหละ ที่จะก่อให้เกิดไฟลามไปหาป่าของคนอื่น หรือป่าใหญ่ไพรระหงซึ่งเป็นวนอุทยานแห่งชาติต่างๆ นานาและที่สำคัญกว่านั้นกระบวนการทำการเกษตรทั้งหมด ควรจะลดละเลิกการเผา แล้วหันมาใช้กรรมวิธีแบบโบราณแบบอินทรีย์ คือเปลี่ยนวัสดุเศษซากพืชเศษซาก จากสวนจากไร่จากนาเหล่านั้นแหละ มาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์เสีย ถ้าทำได้อย่างนี้ ปัญหาหมอกควัน ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ก็จะลดน้อยถอยลง ที่สำคัญทั้งหมดสิ่งที่เราร่วมกันทำนี้ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อสุขภาพที่ดีของเราคนไทยทุกคน